วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม ปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด กองกำลังของรัฐบาลโชกุนได้โจมตีกองกำลังของแคว้นโชชูและแคว้นซัตสึมะ โดยปะทะกันใกล้กับแคว้นโทบะและแคว้นฟูชิมิทางเข้าทางใต้ของเกียวโตในยุทธการที่แคว้นโทบะฟูชิมิ กองกำลังของรัฐบาลโชกุนจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน นายบางส่วนได้รับการฝึกฝนจากที่ปรึกษาทางทหารชาวฝรั่งเศสในจำนวนกองกำลังเหล่านี้ในยุทธการในครั้งนี้มีกองกำลังชินเซนกุมิที่มีชื่อเสียงกองกำลังของแคว้นโชชูและแคว้นซิสึมะมีจำนวนน้อยกว่า สามต่อหนึ่ง แต่ได้รับการปรับปรุงให้ทันสมัยด้วยปืนใหญ่ฮาวอิตเซอร์ของอาร์มสตรองปืนไรเฟิลมินิเอและปืนแกตลิงบางกระบอก หลังจากเริ่มต้นอย่างไม่เด็ดขาดธงจักรวรรดิได้ถูกมอบให้กับกองกำลังป้องกันในวันที่สอง และญาติของจักรพรรดินินาจิโนมิยะโยชิอากิ ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้บังคับบัญชาการสูงสุดในนามทำให้กองกำลังกลายเป็นกองทัพจักรวรรดิอย่างเป็นทางการ ยิ่งไปกว่านั้นไดเมียวท้องถิ่นหลายคน ซึ่งยังคงภักดีต่อโชกุน จนถึงจุดนี้เริ่มเปลี่ยนฝ่ายไปเข้ากับทางราชสำนักซึ่งรวมถึงไดเมียวแห่งโยโดและโดเมนสึในเดือนกุมภาพันธ์ทำให้ดุลยภาพทางทหารเอียงไปเข้าทางฝ่ายจักรวรรดิ หลังจากการแปรพักโยชิโนบุซึ่งดูเหมือนจะไม่สบายใจกับการอนุมัติของจักรพรรดิต่อการกระทำของซัตสึมะและโชชูจึงหนีออกจากโอซาก้าโดยขึ้นเรือประจันบานไคโยมารุของญี่ปุ่นและถอนตัวไปยังเอโดะ กองทัพโชกุนที่หมดกำลังใจจากการหลบหนีและการทรยศของโยโดะและโดเมนสึก็ถอยทัพทำให้กองทัพจักรวรรดิได้รับชัยชนะ แม้ว่ามักจะถือกันว่ากองทัพโชกุนควรจะชนะการเผชิญหน้าในครั้งนั้น ปราสาทโอซากะถูกปิดล้อม ในไม่ช้าในวันที่หนึ่งมีนาคมหรือแปดกุมภาพันธ์ตามปฏิทินเทนโปการสู้รบก็ยุติลงหนึ่งวันหลังจากการสู้รบที่โทบะฟูชิมิเริ่มขึ้นการสู้รบทางเรือที่อาวะก็เกิดขึ้นระหว่างรัฐบาลโชกุนและกองทัพเรือซัตสึมะบางส่วนในอ่าวอาวะใกล้โอซากะ นับเป็นการสู้รบครั้งที่สองระหว่างกองทัพเรือสมัยใหม่สองแห่งของญี่ปุ่น แม้ว่าการสู้รบครั้งนี้จะไม่ใหญ่โตมากนักแต่ก็จบลงด้วยชัยชนะของฝ่ายโชกุน ในส่วนด้านการทูตรัฐมนตรีต่างประเทศได้รวมตัวกันที่ท่าเรือเปิดของเฮียวโงะทำให้โตกุงาวะโยชิโนบุมีความหวังว่าประเทศต่างๆโดยเฉพาะฝรั่งเศสอาจพิจารณาเข้าแทรกแซงเพื่อประโยชน์ของเขา แต่อย่างไรก็ตามไม่กี่วันต่อมาคณะผู้แทนจักรวรรดิได้เข้าเยี่ยมรัฐมนตรีและประกาศว่ารัฐบาลโชกุนถูกยุบแล้ว ท่าเรือจะเปิดตามสนธิสัญญาระหว่างประเทศและชาวต่างชาติจะได้รับการคุ้มครอง ในที่สุดรัฐมนตรีก็ตัดสินใจที่จะรับรองรัฐบาลชุดใหม่ อย่างไรก็ตามการเพิ่มขึ้นของความรู้สึกต่อต้านชาวต่างชาติทำให้เกิดการโจมตีชาวต่างชาติหลายครั้งในเดือนต่อมา ลูกเรือชาวฝรั่งเศส สิบเอ็ด คนจากเรือคอร์เวตดูเพล็กถูกซามูไรแห่งโทสะสังหารในเหตุการณ์ซาไกเมื่อวันที่ แปด มีนาคม ปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด สิบห้า วันต่อมาเซอร์แฮร์รี่ปาร์คเอกอัครราชทูตอังกฤษถูกกลุ่มซามูไรโจมตีบนถนนสายหนึ่งในเกียวโต ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นมาด้วยความช่วยเหลือของเอกอัครราชทูตฝรั่งเศสเลอองโลสแผนดังกล่าวได้ถูกจัดทำขึ้นเพื่อหยุดยั้งการรุกคืบของราชสำนักที่โอดาวาระซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์สุดท้ายที่เข้าสู่เอโดะ แต่โยชิโนบุตัดสินใจไม่ทำตามแผนดังกล่าว เลอองโลสตกตะลึงและลาออกจากตำแหน่ง ในช่วงต้นเดือนมีนาคมภายใต้อิทธิพลของแฮร์รี่ปาร์ครัฐมนตรีอังกฤษ ชาติต่างๆได้ลงนามในข้อตกลงความเป็นกลางอย่างเคร่งครัดซึ่งระบุว่าพวกเขาไม่สามารถแทรกแซงหรือจัดหาเสบียงทางทหารให้กับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจนกว่าจะแก้ไขข้อขัดแย้งได้ ไซโกตาคาโมรินำกองทัพจักรวรรดิที่ได้รับชัยชนะจากทางเหนือและตะวันออกผ่านญี่ปุ่นชนะการรบที่โคชูคัตสึนุมะ ในที่สุดเขาก็ล้อมเอโดะในเดือนพฤษภาคมปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด นำไปสู่ความพ่ายแพ้อย่างไม่มีเงื่อนไข หลังจากคัตสึไคชูรัฐมนตรีกองทัพของโชกุนเจรจายอมจำนนกลุ่มบางกลุ่มยังคงต่อต้านหลังจากการยอมจำนนในครั้งนี้แต่พ่ายแพ้ในการรบที่อูเอโนะในวันที่ สี่ กรกฎาคม ปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด ในขณะเดียวกันผู้นำกองทัพเรือของโชกุน เอโนโมโตะทาคาเอกิปฏิเสธที่จะยอมมอบเรือทั้งหมดของเขาเขายอมมอบเรือเพียงสี่ลำซึ่งหนึ่งในนั้นคือเรือฟูจิยามะแต่หลังจากนั้นเขาก็หนีขึ้นเหนือพร้อมกับเรือที่เหลือของโชกุนพร้อมกับกำลังพล สองพัน นายโดยหวังว่าจะจัดการโจมตีตอบโต้ร่วมกับไดเมียวทางเหนือเขามีที่ปรึกษาทางทหารชาวฝรั่งเศสจำนวนหนึ่งร่วมเดินทางไปด้วยโดยเฉพาะชูบูเน่ซึ่งลาออกจากกองทัพฝรั่งเศสอย่างเป็นทางการเพื่อร่วมเดินทางกับกบฏ หลังจากที่โยชิโนบุยอมจำนนเขาถูกกักบริเวณภายในบ้านและถูกปลดออกจากตำแหน่งและยึดที่ดินและอำนาจของเขาทั้งหมด เขาได้รับการปล่อยตัวในภายหลังเมื่อเขาไม่แสดงความสนใจและไม่มีความทะเยอทะยานในกิจการของชาติอีกต่อไป เขาเสียชีวิตที่ชิซุโอกะซึ่งเป็นสถานที่ที่บรรพบุรุษของเขาโชกุงาวะอิเอยาสึเสียชีวิตเช่นกัน ญี่ปุ่นส่วนใหญ่ยอมรับการปกครองของจักรพรรดิ แต่แกนหลักของอาณาจักรทางเหนือที่สนับสนุนตระกูลไอสึยังคงต่อต้านต่อไป ในเดือนพฤษภาคมไดเมียวทางเหนือหลายคนได้จัดตั้งพันธมิตรเพื่อต่อสู้กับกองกำลังของจักรพรรดิ โดยพันธมิตรของอาณาจักรทางเหนือประกอบไปด้วยกองกำลังจากอาณาจักรเซนได แคว้นโยเนสวะ แคว้นโชไน และแคว้นนากาโอกะ โดยมีกำลังพลทั้งหมด ห้าหมื่น นาย นอกเหนือจากอาณาจักรเหล่านี้แล้ว อาณาจักรทางเหนือส่วนใหญ่ก็เป็นส่วนหนึ่งของพันธมิตร ในเดือนพฤษภาคม ปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด ไดเมียวแห่งนากาโอกะ สร้างความเสียหายครั้งใหญ่ให้กับกองทัพจักรวรรดิในยุทธการไฮโกเอสึ แต่สุดท้ายเขาก็พ่ายแพ้ไปในวันที่ เก้า พฤษภาคม กองทัพจักรวรรดิยังคงเดินหน้าไปทางเหนือ และเอาชนะกลุ่มชินเซนกุมิได้ในยุทธการที่ช่องเขาโบนาริ ซึ่งเปิดทางให้พวกเขาโจมตีปราสาทไอสึวากามัตสึในยุทธการที่ไอสึในเดือนตุลาคม ปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด ทำให้ตำแหน่งในเซนไดไม่อาจยืนหยัดได้ กองเรือของเอโนโมโตะมาถึงท่าเรือเซนไดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม แม้ว่ากองกำลังพันธมิตรภาคเหนือจะมีจำนวนมาก แต่ก็มีอุปกรณ์ไม่เพียงพอ และต้องพึ่งพาวิธีการต่อสู้แบบดั้งเดิม อาวุธสมัยใหม่มีน้อย และมีการพยายามในนาทีสุดท้าย เพื่อสร้างปืนใหญ่ที่ทำจากไม้ เสริมด้วยเชือกที่ยิงกระสุนหิน ปืนใหญ่ดังกล่าว ซึ่งติดตั้งบนโครงสร้างป้องกัน สามารถยิงกระสุนได้เพียง สี่ หรือ ห้า นัดก่อนจะระเบิด ในทางกลับกัน ไดเมียวแห่งนากาโอกะ สามารถจัดหาปืนกลเกตลิง สองในสามกระบอกในญี่ปุ่น และปืนไรเฟิลฝรั่งเศสสมัยใหม่จำนวน สองพัน กระบอกจากพ่อค้าอาวุธชาวเยอรมัน ชื่อเฮนรี่ชเนล กองกำลังผสมล่มสลายในวันที่ สิบสอง ตุลาคม ปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด กองเรือได้เดินทางออกจากเซนไดไปยังเกาะฮอกไกโด หลังจากได้เรือเพิ่มอีกสองลำ และกำลังพลอีกประมาณ หนึ่งพัน นาย ได้แก่กำลังพลรัฐบาลโชกุนที่เหลือ อยู่ภายใต้การนำของโอโทริเคซุเกะ กำลังพลชินเซกุมิ ภายใต้การนำของฮิจิคาตะโทชิโช กองพลกองโจรหรือโยเงกิไท ภายใต้การนำของฮิโตมิคัตสึทาโร่ ตลอดจนที่ปรึกษาชาวฝรั่งเศสอีกหลายคน ในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม เอโดะถูกเปลี่ยนชื่อเป็นโตเกียว และยุคเมจิก็เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการ ไอสึถูกปิดล้อมตั้งแต่เดือนนั้นเป็นต้นมา ส่งผลให้นักรบหนุ่มแห่งกองทัพเสือขาวฆ่าตัวตายหมู่ หลังจากการต่อสู้อันยาวนานเป็นเวลาหนึ่งเดือน ในที่สุดไอสึก็ยอมรับความพ่ายแพ้ในวันที่ หก พฤศจิกายน